ครับ
กรรมาธิการพิจารณาแก้ไขกฎหมาย
อืม
พระพระพระราชกำหนดการประมง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขีดสองห้าหกศูนย์
ครับ แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
ตอนนี้ก็กำลังพิจารณาอยู่แต่ก็พิจารณามาช่วงท้ายๆละ
อืม
ก็ใกล้จะจบเลยคิดว่าอีก สามสี่ รอบก็จะจบแล้วครับ
ครับ แล้วมันมีความเป็นมายังไง
ตอนนี้ผมคิดว่ามันมันก็โดยโดยรวมเนี่ยพอรับได้
ครับ
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอรับได้แต่ว่ามันก็มีหัวใจหลักสัก สองสามเรื่องที่ยังต้องเอ่อพิจารณากันแล้วก็ย้อนกลับมาเรื่องที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นความกังวลเรื่องเอ่อการช่วยเหลือประมงพื้นบ้านเขาเรียกว่าเจตนารมณ์ของกฎหมายซึ่งกฎหมายเดิมเนี่ยพยายามที่จะใส่ไว้ในมาตราสี่วงเล็บสองที่จะเยียวยาช่วยเหลือประมงพื้นบ้านแต่การแก้ไขครั้งนี้กำลังจะเอาการเยียวยาของประมงพื้นบ้านเนี่ยยกเลิกไปอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองที่น่ากังวลก็คือผมมองว่าการแก้ไขมาตรายี่สิบสามแก้ไขมาตราหกสิบเก้าเดิมเนี่ยมันกำลังจะปล่อยให้อวนตาทีเท่ามุงเนี่ยสามารถทำการประมงออกจากฝั่งได้สิบสองไหมทะเลซึ่งถ้าคนไม่เข้าใจเนี่ยดูเหมือนว่าเฮ้ยก็ไม่เป็นไรนี่เขาทำออกจากฝั่งได้ตั้งสิบสองไหมทะเลแต่จริงๆไม่ครับเพราะว่าสัตว์น้ำไหวอ่อนเนี่ยมันจะอยู่ทั้งนอกสิบสองไหมแล้วก็ในสิบสองไหมการใช้อวนมุ้งเข้าไปล่อด้วยแสงไฟแล้วก็จับสัตว์น้ำในเวลากลางคืนเนี่ยอันนี้น่ากลัวซึ่งกฎหมายเดิมเนี่ยเขาเขาห้ามอยู่แล้วเรามีพระราชกำหนดการประมงมาสองฉบับเนี่ยเขาก็ห้ามอยู่แล้วส่วนอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องบทกำหนดโทษซึ่งเดิมทีเนี่ยพระราชกำหนดการประมงสองห้าห้าแปดเนี่ยมีบทกำหนดโทษที่รุนแรงแต่เรื่องบทกำหนดโทษเนี่ยผมคิดว่ามันมีซ้ายกับขวาเช่นถ้าทำผิดก็รับโทษถ้าไม่ทำผิดก็ไม่ต้องกลัวบทบาทเพราะฉะนั้นการแก้ไขพระราชกำหนดสองห้าห้าแปดเนี่ยกำลังจะแก้ไขบทกำหนดโทษซึ่งมันยังไม่ได้ถึงวาระนั้นวาระนั้นจะเป็นบทสุดท้ายซึ่งผมก็กำลังจะตามอยู่ว่าเฮ้ยถ้าแก้แก้แบบไหนถ้าแก้การปรับไม่มีขั้นพื้นฐานถ้าแก้การจับสัตว์น้ำมันได้มากกว่าบทกำหนดโทษอันนี้มันจะกลับไปเหมือนสองสี่เก้าศูนย์ก็คือมีการทำลายพันธุ์สัตว์น้ำอย่างวินาศสันตโลครับก็ประมาณนี้สิ่งที่ที่น่ากังวลอยู่สามเรื่องหลักๆ
คณะกรรมาธิการเนี่ยได้มาจากไหน
คณะกรรมาธิการเนี่ยจริงๆถ้าจะถือว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สี่ก็ได้ผมคิดว่ามันมีที่มาในเรื่องของการคัดสรรที่มันไม่เป็นธรรมคือว่ากรรมาธิการพิจารณากฎหมายพระราชกำหนดการประมงสองห้าห้าแปดครั้งนี้ประกอบไปด้วยสามสิบเจ็ดกรรมาธิการเป็นตัวแทนจากพรรคการเมือง สิ่งที่น่าเจ็บปวดก็คือมีตัวแทนประมงพื้นบ้านสองคน อีกสามสิบห้า ก็เป็นสังกัดตัวแทนของพรรคการเมืองแต่ละพรรค แต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นของประมงพาณิชย์มันทำให้ สัดส่วนในการมาธิการเวลาพิจารณา แต่ละเรื่องแต่ละมาตราเนี่ย มันก็เอ็นเอียง ผมกล้าพูดแบบนี้เลยว่าว่าที่มาของการสรรหากรรมาธิการเนี่ย มันเป็น สังฆกรรมหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการอุปโลก มันเป็น มันเป็นเวทีที่ ผมเข้าไปอยู่แล้วหลายๆมาตราเรารู้สึกว่า เรา เป็นตัวประกอบ แต่หลายๆเรื่องเราก็พยายามที่จะสงวน ความคิดเห็นแปลคำยติไปพูดในสภาใหญ่จะได้แค่ไหนผมคิดว่าในสัดส่วนของประมงพื้นบ้านเนี่ยเราก็จะทำให้เต็มความสามารถ
ถ้าสมมุติว่ามีการแก้ไข สำเร็จ ตาม เนื้อหาที่คุยเมื่อกี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
ผมคิดว่าเรื่องนี้รุนแรงที่สุดในในในประวัติศาสตร์ทะเลเลย เดิมทีเนี่ยการใช้อวนมุ้งในเวลากลางคืนเนี่ยหรือว่า เอ่อถ้าเป็นถ้อยคำเดิมเนี่ยเขาเรียกว่าห้ามใช้อวนต่ำกว่า สองจุดห้า เซนติเมตร ในเวลากลางคืน แต่ถ้าประเทศไทยอนุมัติครั้งนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปอ่าน บทความของ นายกสมาคมรักทะเลไทยในเรื่องของ ประเทศรอบนอกของประเทศไทยเนี่ยไม่มีประเทศไหนที่ใช้อวนต่ำกว่าสามเซนติเมตร มีประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชีย แล้วก็เอ่อ เอ่อ สิบประเทศของเรานี้ก็เรียกอะไรผมก็ลืมๆมาแล้วมันมีทวีปเอเชียทั้งทวีปเนี่ยไม่มีประเทศใดที่ใช้อวนต่ำกว่า สามเซนติเมตรมีประเทศไทยประเทศเดียวแล้วครั้งนี้จะแก้ให้ต่ำกว่า สองจุดห้า เซนติเมตร ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นหายนะของทะเลเลย พี่น้องประมงพื้นบ้านพี่น้องประมงขนาดกลางเตรียม ขึ้นฝั่งได้เลยเพราะว่ามาถึงยุคสมัยก่อนเนี้ยเครื่องไม้เครื่องมือความทันสมัยของเทคโนโลยี ความทันสมัยของคนงานความทันสมัยของขนาดเรือเครื่องมือมันยังไม่พร้อม เขาก็ยังมีอัตราการหมดของปลาเนี่ยค่อยๆลดลงอย่างช้าๆ แต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยมีการปล่อยให้อวนเท่ามุงไปทำการประมงในเวลากลางคืนเนี่ยผมคิดว่าทะเลล้างแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ